วันนี้ฝ้ายจะมาพูดในฐานะคนหาดใหญ่ว่าน้ำท่วมครั้งนี้ทำไมเราไม่อพยพ ทุกคนมาฟังคลิปนี้กันนะคะ
โอเคครับน้ำไม่ขึ้นไม่น่ากลัวนะครับตอนนี้
ครับตอนนี้เอาอยู่ครับท่านนายกครับ
เอาอยู่ครับเอาอยู่นะครับ
ครับผมครับผม
ตอนนี้เรายังเอาอยู่นะครับ
ครับ
ไว้ใจในเทศบาลนครหาดใหญ่ครับผม
ครับผม
แต่เมื่อคืนเราเอาอยู่หมดเพราะว่าเราลอกคลองนะครับ เชื่อใจในทีมเทศบาลหาดใหญ่ในการทำงานครับ เราพร้อมดูแลคนหาดใหญ่ครับ มั่นใจในเทศบาลเราครับขอบคุณครับ
เพราะฝ้ายและคนหาดใหญ่เชื่อใจ ทีมเทศบาลนครหาดใหญ่ เราเลยไม่ได้อพยพ เราเตรียมตัวไม่ทัน เราตั้งตัวไม่ทัน คลิปที่ฝ้ายเปิดให้ทุกคนได้ฟังนะคะ เป็นคลิปก่อนที่จะมีมหาอุทกภัยน้ำท่วมที่ใหญ่ที่สุดของหาดใหญ่ เพียงแค่วันเดียวเท่านั้นนะคะ พอหลังจากนั้นอีกวันหนึ่งเนี่ย คืนวันที่ 21 น้ำท่วมน้ำขึ้นไวมาก การประกาศธงของเทศบาลเนี่ยที่เป็นธงเหลืองและก็ธงแดงระยะเวลาห่างกันไม่กี่ชั่วโมงค่ะ และการประกาศธงแดงหรือฉุกเฉินนะคะ ประกาศตอนช่วงกลางคืน มันไม่สามารถที่จะออกไปได้ ไม่สามารถที่จะหนีทัน และถ้าถามว่าคนหาดใหญ่ไม่เตรียมตัวเหรอ เตรียมตัวค่ะ เตรียมตัวระดับหนึ่งนะคะ เทศบาลออกมาประกาศบอกว่าไม่ต้องอพยพ ยังไงก็รับมือไหวนะคะฝ้ายยกของวางบนพาเลทสินค้าทุกอย่างอยู่บนชั้นนะคะ และมีการวางกระสอบทรายรอบหน้าโรงงานเนี่ยประมาณ 3-4 ชั้นด้วยกัน ซึ่งนี้เป็นอะไรที่แบบเซฟมากๆแหละ เพราะพื้นที่เราไม่เคยน้ำท่วม ชาวบ้านก็มีบางคนตุนเสบียง เพราะว่าการที่น้ำท่วมขึ้นระดับหน้าขาเนี่ยมันก็จะทำให้สัญจรไปมาลำบากไปซื้อของลำบากนะคะ ทุกคนเตรียมพร้อมค่ะ แต่ไม่มีใครรู้นะคะว่ามันจะหนักขนาดนี้ เพราะเทศบาลบอกว่าให้ไว้ใจให้เชื่อมั่น คุณพ่อของสามีนะคะ ผ่านเหตุการณ์น้ำท่วมในหาดใหญ่มาเนี่ยหนักๆมาทั้งนั้นเลยเนี่ยหลายครั้งไม่มีใครประมาทค่ะ ตอนนี้ยังติดต่อท่านไม่ได้ร่วม 6 วันแล้วนะคะ วันที่ท่านโทรมาน้ำขึ้นระดับขาจะอพยพก็ไม่ทันแล้วค่ะ เพราะถ้าในบ้านน้ำขึ้นระดับขาเนี่ยบนถนนรถสัญจรไปมาไม่ได้แล้ว ขาดการติดต่อตั้งแต่วันที่ 22 จนถึงวันนี้วันที่ 26 นะคะ เพราะคำเดียวค่ะ ไว้ใจเทศบาลหาดใหญ่คนหาดใหญ่ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะมีความมั่นใจกับเทศบาลหรือว่าท้องถิ่นมากๆนะคะหรือถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเป็นคนหาดใหญ่แต่ไม่ได้คิดเหมือนกัน ลองเม้นมาดูได้ไหมคะว่าวันนี้ที่เรามาพบเจอกับสถานการณ์น้ำท่วมทำไมมันถึงพาชาวหาดใหญ่ทุกคนมาถึงจุดนี้ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจค่ะ ให้กับชาวหาดใหญ่ ให้ผ่านมหาพิบัติอุทกภัยนี้ได้เร็วๆนะคะ